ทุกคนถอยไป อาจจะ คืออะไร มันอาจจะอันตรายดังนั้นถอยออกไปก่อน เอ๊ะ เอมี่ เราไม่มีเวลาที่จะ นี่ พวก ฉันคิดว่าเราจำเป็นต้องเก็บข้อมูล เธอจะทำอย่างไร เขาได้เริ่มต้นแล้ว โซนวิญญาณของชิโรนกำลังเต้นเป็นจังหวะเร็วมากขึ้น ฉันรู้ว่าร่างกายของเขาแข็งแกร่งดุจเพชร แต่จิตใจคนเราจะทนได้อย่างไร 20 ครั้งต่อวินาที อีกนิด อีกนิดเดียวเท่านั้น ฉันเห็นมันแล้ว แสง นี่มันบ้ามากเลย ฉันไม่จำเป็นต้องตรวจสอบโดยใช้โซนวิญญาณของฉันด้วยซ้ำ ชิโรน นายไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่บาดเจ็บใช่ไหม ฉันไม่เป็นไร มันคือเวทมนต์ป้องกัน มันไม่ควรทำร้ายผู้ใช้ นั่นคือเวทมนต์ป้องกันใช่ไหม ก็อาจจะใช่ ฉันคิดทฤษฎีนี้ไว้นานแล้ว ฉันดีใจที่มันได้ผลอย่างที่ฉันคิดไว้ ฉันเดาว่านายสามารถเรียกมันว่าการป้องกันได้เลย รูปแบบของเวทมนต์ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ มันปรากฏออกมาจากจินตนาการของผู้ใช้ แต่เวทที่รุนแรงขนาดนี้ ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ชิโรน นายบอกว่านายได้พบกับใครบางคนที่ชื่อมาเซียมาก่อนไม่กี่วันใช่ไหม เธอเป็นคนยังไง นายไม่รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ แม้ว่านายจะเคยเจอเธอมาก่อนงั้นหรอ ไม่ ฉันไม่ได้ แต่ไม่ต้องกังวล ฉันจะหยุดเธอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม อะไรที่ทำให้เธอ วิตกกังวลขนาดนี้เลยหรอ อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องนั้นเลย ฉันต้องเชื่อใจชิโรน ได้มาคิดกลยุทธ์อื่นกันดีกว่า จากนี้ไปเราจะหลีกเลี่ยงการสู้รบ และมุ่งเน้นไปที่การทำลายวงเวทมนต์ก่อน ฉันคิดว่าพวกเขากำลังพยายามลากสิ่งของออกไปเพื่อสยบพลังของเรา แต่กลยุทธ์นั้นจะไร้ประโยชน์หากเราเพียงแค่ทำลายวงเวทมนต์เท่านั้น มันจะต้องดีขึ้น ถ้าพวกเขาโจมตีเราก่อนที่เราจะทำอย่างนั้น พวกเจ้าปีศาจน่ารำคาญ กล้าดียังไงมาทำลายวงเวทราคาแพงของพวกเรา เตรียมต่อสู้กับพวกมันเถอะ ใจเย็นๆ พวกเขามีจอมเวทสองคน เราควรหลีกเลี่ยงการปะทะกันตรงๆ แล้วเราจะต้องทำอย่างไร ถ้าเป็นแบบนี้แผนของเราจะพังแน่ ถ้าพวกเขาอยากจะเดินหน้าต่อไปขนาดนั้น ฉันคิดว่าเราควรสนับสนุนสักหน่อย เปิดทางให้พวกมันซะ เราจะใช้สิ่งนั้น เธอไม่คิดว่ามีอะไรบางอย่างมันผิดแปลกไปงั้นหรอ ใช่ ฉันสังเกตเห็นพวกเขาอยู่ใกล้ๆ แต่พวกมันไม่ขวางเราไว้ พวกมันกำลังเปิดทางให้เราหรอ นี่มันกับดักชิโรนจะทำยังไงดีล่ะ เราต้องเดินหน้าต่อไปอยู่แล้ว เรียกทุกคนที่อยู่ตรงนั้น เด็กๆพวกนั้นกำลังมา อย่าโทษพวกเรานะเด็กๆ เราคงไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งเหล่านี้ ถ้าพวกเธอไม่พยายามมากขนาดนี้ การเปิดใช้งานเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของสิ่งเหล่านี้ เพียงพอที่จะบดขยี้กองทัพทั้งกองทัพได้เลย พวกมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องเกาะแห่งนี้ แต่ก็เอาเถอะ หัวหน้ามาเซียบอกให้เราจับพวกมัน ดังนั้นนี่คือเหตุฉุกเฉิน กำลังมา ข้างหน้าอีก1 กิโลเมตร เอาละมาบดขยี้พวกมันกันเถอะ หือ ตรงนั้น เอ๊ะ เขาคนเดียวหรอ ฮะ ทำไมเขาถึงอยู่คนเดียวล่ะ แล้วคนอื่นๆไปไหนแล้ว ไอ้โง่ มันเป็นเกมการทดสอบจิตใจ เขาคิดว่าเราจะไม่เปิดใช้งานกับดักถ้าเขาอยู่คนเดียว เพราะมันจะเป็นการสิ้นเปลือง แล้วเราจะทำอย่างไรดีล่ะ ทำไมแกถึงถามอย่างนั้น เราต้องทำให้มันเสียใจที่คิดว่ามันสามารถหลอกเราได้ บทขยี้มันซะ มานาลูกศร ฟ ชิโรน อย่าเข้ามา การระเบิดของแสงคุณลักษณะ เวทมนต์แห่งแสง อานุภาพของพระเจ้าประเภทใช้งานอยู่ คาถาป้องกันที่สร้างโดยชิโรน เร่งอานุภาพของพระเจ้าด้วยอัตราที่สูงเพื่อเบี่ยงเบนการโจมตีของศัตรู สามารถใช้เป็นการโจมตีได้ต่อเนื่องจากสร้างแรงกระแทกที่รุนแรง เอ๊ะ นั่นมันอะไรนะ กำลังถูกทำลาย ฉันเหลือเชื่อจริงๆ ชิโรน นี่คือสิ่งที่นายพยายามทำงั้นหรอ ก่อนหน้านี้เมื่อเขาถูกศัตรูไล่ล่า เขาเริ่มเร่งความเร็วขึ้นเพียงลำพัง ทิ้งเรียนไว้ข้างหลัง เขาวางแผนที่จะผ่านกับดักนั้นไปให้ได้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น สิ่งเดียวที่ฉันเห็นก็คือแสงวาบ แล้วหินก็ระเบิด หัวหน้า ไอ้แผ่นกั้นแสงนั่นมันคืออะไรกัน หัวหน้า อะไรวะนั่น มันคืออะไรกันเนี่ย แสงสีแดง แสงสีแดงนั่น ฉันจำได้ว่าเคยได้ยินเกี่ยวกับเวทมนต์ที่เรียกว่าเลเซอร์ครั้งหนึ่ง แต่ไอ้เวรนั่นไม่มีทางรู้วิธีใช้หรอก มันกำลังมา เตรียมตัวรับแรงกระแทก อะไรกัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ แผ่นดินไหวงั้นหรอ ยิงมันซะไอ้โง่ ประตูกำลังจะถูกทำลาย ฉันไม่สนใจของเล่นของหัวหน้าหรืออะไรก็ตาม ฆ่ามันซะ อะไรกัน เขาไม่ควรจะสามารถ teleport ได้ยังไงกัน นี่มันบ้ามากเลย โดยปกติแล้วการ teleport ในระหว่างการต่อสู้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะมีตัวแปรมากมายในการต่อสู้ แต่สิ่งที่เขาทำก่อนอื่นเขายิงเลเซอร์ออกมา จากนั้นใช้คุณสมบัติการส่งข้อมูลของเวทแสง เพื่อคำนวณการเคลื่อนย้ายขณะข้อมูลเชิงรูปแบบค่ายกล ในสนามรบที่มีตัวแปรมากมายในทันที อย่าตกใจไป เขาคงจะเสียใจมาก นี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายของข้า ปล่อยยูนะไปแล้วกลับไปซะ เจ้าเด็กเหลือขอ คิดจริงๆหรอว่า เราจะปล่อยแกไปหลังจากที่แกมาหาเรื่องกับเราถึงที่ จับมัน ฉันขอบอกนายก่อนเลย หากพาเพื่อนของฉันไปอีก ฉันจะทำลายพวกแกซะ เดี๋ยวนะ เวทมนต์ที่ทำลายหินไปก่อนหน้านี้ ถ้าเขาใช้มันตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้น มีการรับประกันไหมว่าปราสาทแห่งนี้จะไม่ถูกทำลาย การระเบิด หยุดนะ นายรู้ไหมว่ามันราคาเท่าไหร่ ไอ้สารเลวเอ๋ย ไม่นะ ปราสาทของพวกเรา มันถูกทำลายแล้ว โอ้โห น้องชายของฉัน น่าประทับใจจริงๆ ฉันเดาว่ามันคงเป็นสิ่งที่คาดหวังได้จากเวทมนต์ของผู้ปลดล็อก มันน่าประทับใจมากกว่าที่ฉันจินตนาการไว้ น่าหลงใหลเสียจริง <laughs> มันเงาดี และฉันก็ต้องการมัน ลูกน้องของฉันทุกคนได้พ่ายแพ้ไปแล้ว ฉันรู้ว่าเรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้นในสักวันหนึ่ง ในนามของอาณาจักรไอรอน กำจัดหัวหน้าแก๊งศัตรู ฉันซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกเรียกว่าผีแห่งสนามรบ วิ่งหนีจากการต่อสู้ ฉันหลีกเลี่ยงมันมาตลอดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฉันเดาว่า ในที่สุดฉันก็พบทางกลับไป ทั้งหมดนี้ เป็นจุดหมายปลายทางสุดท้ายของข้า น่าประทับใจเสียจริง ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่พวกคุณมาไกลได้ขนาดนี้ ซุ่มโจมตีเหมือนคนขี้ขลาด เปิดเผยตัวตนออกมาซะ ฉันเป็นรองกัปตันของหน่วยทหารรับจ้าง อากาโด ฟรีแมน